สบายดีพี่น้องป้องปลายเบิร์ดสุขุสุคน เบิร์ดสมองสุบอดเด้อพอๆกับช่อง YouTube บ่าวลาวพาเพลินพี่น้องเอ้ยเนาะ ผู้ใดเข้ามาเบิ่งมาชมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนั่นเด้อพี่น้องเด้อบ่อยากพลาดคลิปใหม่ๆก็อย่าลืมกดมากระดิ่งเนาะ เปิดการแจ้งเตือนคลิปไว้เด้อพี่น้องเด้อ ตอนนี้เราก็อยู่บ้าน ดงพุงพี่น้องเอ้ยเมืองไซบุรีแขวงสะหวันนะเขตเนาะ ครั้งแรกพี่น้องเอ้ยครั้งแรกแล้วก็ครั้งทำอิฐเนาะที่ได้มา ฮอดจอดถึงมื้อนี้ก็ดี เนาะ มาฮอดจอดถึงบ้านดงพุงเมืองไซบุรีเนาะ ก็ สิได้มาสัมภาษณ์เนาะถามข่าวถามข่าว พ่อน้องสายไหมพี่น้องเอ้ยเนาะ น้องสายไหมเป็น เด็กน้อยที่ว่า คน เป็นตาหักตาแพงผู้หนึ่งว่าซั่นเนาะอืม ได้มาฮอดจอดถึงแล้วพี่น้องเอ้ยตอนนี้เพิ่นก็นั่งอยู่นำกันกับเฮาแหละเนาะก็อยู่ข้างๆเฮานี่แหละ พ่อน้องสายไหมก็ดีเดี๋ยวจะไปสัมภาษณ์เพิ่นนำกันนะพี่น้องเนาะเนาะ ว่า เพิ่นเป็นอย่างใดชีวิตการเป็นอยู่เพิ่นเนาะคือว่า บ่มีเมียมีแต่ลูกว่าซั่นเนาะ เออแล้วก็สิถามเบิ่งว่าเมียไปทางใดหั่นนะเป็นไดคือได้อยู่กับลูกน้อยสองคนหั่นนะพี่น้องเอ้ยมันก็ต้องมีต้นปลายสาเหตุมันเนาะ นี่เด้เพิ่นก็ดีสบายดีอ้ายสบายดีเจ้าสบายดีเนาะ ตอนนี้ก็มานั่งสัมภาษณ์นำกันพี่น้องเอ้ยเนาะ มาฟังไปนำกัน เรื่องราวเพิ่นเป็นจังใด เฮาก็บ่แม่นนักข่าวดอกอยากถามเบิ่งซื่อๆ คือกันกับพี่น้องอยากฮู้อะไรเนาะก็สิได้ฮู้นำกันอืม เป็นจังไดเพิ่นก็ ว่าแม่นหนุ่มโสดก็แม่นและตอนนี้เนาะอ่าหนุ่มโสดว่าซั่นซะ หน้าตาก็ดีอยู่หนุ่มโสด คือสิไกลๆเนาะไกลโพดเด้นี่
ไปที่
ไกลโพดเอาไกลๆโลด หน้าตาคือกันเนาะเฮากันเนาะผมกับสันๆคือกันเลย แต่พ่อยังได้มาเจอกัน แต่พ่อยังได้มาเจอกันเออ เนาะเจ้าซื้อจังไดก็ขออนุญาตถามซื้อ
ชื่อจ้อย
จอย
แม่น
โอ้ไอ้จอย คนซื้อจอยนี่ปกติสิจอยเนาะพี่น้องแต่ว่าเพิ่นบ่ได้จอยเด้เพิ่นอ้วนเนาะ แต่บ่ได้จอยเพิ่นอ้วนตอนนี้ก็ดี อ่ะโทษเด้อเจ้าอยู่จักปีไร
สามสิบห้า
สามสิบห้า
อืม
หัวรุ่นเดียวกับข่อยได้นี่
เดียวกันบ่
รุ่นราวคราวเดียวได้ข่อยกับสามสิบสี่ยังสามสิบห้าคือกัน อันเลี้ยวเบิ่งกล้องดูหน้าตา โอ้สูสีเนาะ ความหล่อกับสูสีอยู่ สูสีเออไปทำกันได้อยู่พี่น้องเลยเนาะหน้าตา แบบว่าคล้ายๆรุ่นเดียวกันอยู่รุ่นราวคราวเดียวกันเนาะ เป็นในใดก็คือว่าได้อยู่กับ เขาเรื่องรู้ได้คือว่าได้อยู่กับน้องสายไหมกับลูกสองคน
เมียบ่มีเมียปะเนาะ
ป้าแต่ดนบ่
สี่ห้าปีแล้ว
สี่ห้าปี เออไออันเดิมเดิมเจ้าน่ะเป็นคนบ้านนี่บ่
นี่อยู่ในนี่เลยเด้
บ้านดงพุงเลย
เด้กันเนี่ย
อันนี้เฮือนเมีย
เพื่อนเอื้อน้องเพิ่นอยู่เมืองนอก
โอ้ เพื่อนเอ้อน้องเมียอยู่นี่
แม่น
หลังนี่เด้สะเฮือนไผ
มีเพื่อนเพื่อนพ่อ
อ๋อเฮือนพ่อเฮือนพ่อเจ้านะ อ๋อ หากบ่มีผู้อยู่บ่
บ่มีเขาเลี้ยงงัวเขานอนอยู่นาเบิด
โอ้ยโดยโดยไปนอนอยู่หน้าพี่น้องเอ้ยเพิ่นนะเจ้าก็มีไห้มีหน้าบ่
บ่มีแล้วในแต่ละพ่อและแม่นะเพิ่นบ่ปันให้
อืมเพิ่นยังบ่ได้ปันให้
บ่ปันเนาะเพิ่นจะบ่ให้
ไปเฮ็ดอยู่ไสสะเดียวนี่
เฮ็ดน้ำน้องนะ
เฮ็ดน้ำนอก
หาให้นะ
อ๋อพอได้กินเนาะพอเขาแบ่งให้กิน เอ
พอได้กินนำเขาเขาใหม่
อโดยโดย
เวลาตัวเองก็บ่มี
บ่าวจอยพี่น้องเอ้ยชีวิต ก็ยังดีได้เนาะเพิ่นแบบว่าตอนนี้นะเพิ่นเป็นทั้ง เป็นทั้งพ่อและทั้งแม่เนาะอ่าผู้เดียวเป็นทั้งพ่อและทั้งแม่
เอาแล้ว นั่นเลยบ่
เนาะ
ควบเลยเนาะ
แม่น <coughs> เป็นได้ทั้งพ่อทั้งแม่ คิดอยากมีเมียใหม่อยู่บ่
โอ้ โอ้ บ่จักอะไรกัน
บ่จัก
นอนมือมันได้นะ บ่ได้ก็บ่เอามันตัวนั้นนะ
โอ้ครับ มีผู้สาวอยู่เดียวนี่
บ่มี
บ่มี บ่มีผู้สาวพี่น้องไอ้หนุ่มโสดหนุ่มโสด <laughs> หนุ่มโสดแต่ว่าลูกติดหนึ่งคนเนาะอ่า โอ้อยู่ได้มาสี่ห้าปีเนาะเจ้าก็
ได้เลยเป็นหยัง
บ่อยู่ใช้เราไปใช้
ยอมยอมยอมนับถือน้ำใจอยู่พี่น้องเอ้ยเพิ่นยังบ่คือบ่หาผู้ใหม่แน่มาพอได้เลี้ยงลูกหา เลี้ยงลูกซอยกันนี่แหละหาเช้ากินค่ำซอยกันว่าซั่นซะ
ทางเจลูกของบ่เนาะมาเฮ็ดได้
ว่าเลี้ยงลูกให้ใหญ่ก่อนบ่
ว่าเรียกว่าใหญ่
อะไรกันเนาะ
เอาที่เพิ่นเว้าน่ะคือเพิ่นย้านเข้ามาหายมาตีลูกเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะย้านเขาบ่แพงหั่นล่ะ
เนาะ
มันหัก <coughs> บ่แม่นเว้าพี่น้องเอ้ยเนาะแล้วแต่ดวงไปดวงมัน
แล้วแต่ดวงเขา เลือกบ่ได้
เออหัก หักเมียน่ะเขาเจ้ามีครอบครัวใหม่แล้ว
บ่จักเลยบ่ได้ถามเลย
บ่ได้ติดต่อกันเลย
บ่ฮู้เลย
เออโดยโดย
บ่สนเลย
ขออนุญาตเด้อพี่น้องเด้ออย่าดราม่าเด้อคลิปนี้เฮาก็สิถามเข้าไปลึกๆบุแหละเนาะสิว่าคล้ายๆว่า นักข่าวผู้หนึงบุละสัมภาษณ์เจาะเข้าไปเลยลึกๆอ่า ไผปะไผก่อนบ้านนี้ผัวเมียน่ะ
เขาเลยป่าเขาบ่เอา
เขาปะเขาบ่เอาเจ้า
เขาบ่เอาบ่เอา
อืมสั่งปล่อยเขาไปเขาบ่เอาเฮาก็หาใหม่คือกันเฮาก็บ่ต้องโซ่เฮาก็ดีเนาะ
แนว แม่นนะ
ในเมื่อเขาบ่เอาเฮา เขาหาใหม่ได้เฮาก็หาใหม่ได้พี่น้องเอ้ย
แนวมันเลย
เนาะ ผู้หญิงบ่ได้มีคนเดียวในโลกเขาว่าแค่นั้นล่ะอ่าอันนี้บ่ได้สนับสนุนเจ้าเด้อแค่ว่าให้ฟังซื่อๆให้เข้มแข็งว่าซั่นซะ บ่ต้องไปเสียดายกันว่าน่ะผู้หญิงแบบนั้นน่ะ เนาะบ่ต้องไปเสียดายนำเขาดอก แต่คิดเห็น ก็คิดฮอดอยู่เวลาความดีนั่นแหละคิดเห็นความดีที่ตอนใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ
มีความชั่วความดีนำกันเนาะ
แม่นแม่นตอนน่ะน้องใส่ไม้จักปี
สิบเอ็ดเดือน
หากันได้สิบเอ็ดเดือน
แม่น
ปะไป เพิ่นเพิ่นหนีไปกรุงเทพบ่
ไปกรุงเทพ
ไปนำผู้บ่าวบ่หรือว่าแนวใด
ไปนำน้องเพิ่นน่ะน้องเพิ่นมาน้องเพิ่นอยู่กรุงเทพ
เออเจ้าว่าน้องสักส่วนไปบ่จักเนาะ
บ่จักเลย
ที่แรกน่ะบ่ได้ปะบ่
บ่ได้ปะกันนะอยู่นำกัน
โอ้ที่แรกนี่บ่ได้ปะเนาะแบบว่าข้อยสิไปหาเงินก่อนเด้อประมาณนี้บ่จักเนาะ
ก็บ่เว้าหยังกันอยู่นำกันธรรมดานี่ตื่นมาก็ไปเลย
โดยโดย โอ้นึกว่า เฮ้ยเฮ็ดแนวใดเดี๋ยวนี้ย้านว่าปรึกษากันครอบครัวเฮาก็พอส่ำนี้ข้อยสิไปหาเงินเด้อส่งเงินมาให้เจ้าเลี้ยงลูกข้าอยู่บ้านแนวนั้นแนวนี้
บ่แล บ่ล้มแล้ว บ่ล้มแล้วบ่เอาเด้
บ่เว้าบ่
บ่เอาซะดีกว่าแล้วแบบนั้น
เออ ของลูกก็ยังน้อยเนาะ
ยาว
แม่นได้แม่นๆ
คนเฮา ผัวเมียให้เมียกรุงเทพตัวไปอยู่บ้านมันบ่แม่นแนวเนาะ
แม่นๆกันให้ผัวไปซะกันว่าแนวนั้นเนาะเออแม่นเฮาก็บ่ให้เขาไปลำบากแม่นนะพี่น้องเอ้ยเฮาสิเป็นฝ่ายไปเองดีกว่า เนาะให้เขาเลี้ยงลูกว่าซั่นซะอีกอย่างก็ตอนน่ะก็ ลูกก็บ่ทันได้ออกนมดอกเนาะ
บ่สิออกหยังก็มามาเลี้ยงก็กินนมเล็กแต่ซอยน่ะ
สิบเอ็ดเดือน โอ้
เป็นปีพู้น
สิบเอ็ดเดือน
ไปหาฉีดยาฆ่าหญ้ามาเลี้ยงฉีดยา ซื้อนมเล็กแต่ซอย
อืมไผเบิ่งให้ซะตอนนั้น
แม่ได้แม่ยังบ่เสียอยู่
อ๋อ
ป้าป้าแม่เลย
แต่ว่าแม่เจ้าน่ะเสียแล้วตอนนี้
เสียแล้วสองสามปียังแต่พ่อ
ยังแต่พ่อเนาะ โอ้โดยโดยขอแสดงความเสียใจนำคือกันกับข้อยแหละพ่อแม่ก็เสียเบิดแล้ว เหลือแต่ เหลือแต่น้องอันนี้ก็ดีอยู่กับครอบกับครัว
นี่ก็จำน้องสองคนอยู่สองไอ้น้อง
เออ ใครอยู่แบบว่าเอ้ยน้องบ่หลายเนาะ ลูกพ่อแม่นี่มีเอ้ยน้อง
ลูก สี่คนเสียผู้หนึ่งยังสาม
โดยโดย
อยู่เวียงผู้หนึ่งอยู่ในนี่สองคนเท่านี้
กับเจ้า
แม่น
อืม
สองคนไอ้น้อง บ่หลายคนนะ
แม่นแม่น <coughs> อืมดีคือกัน เป็นแนวใดก็ คือว่า ได้ยินว่าเขาสิไล่ที่ไล่ทางพี่สังแนวใด
เออนี่ก็ดินน้องเพิ่นก็บ่ให้อยู่
อ้าว
ดินแม่ปันให้น้องเด้ข้อยเพิ่นบ่ได้ให้
โอ้บัดเจ้าเด้เพิ่นให้แน่ไสซะ
ยังบ่มีบ่อน
บัดเจ้าบัดบ่ให้
บ่ให้เด้อเพิ่นยังบ่ให้บ่มีบ่อนให้
อ้าวบัดให้แต่น้อง
แม่น ข้อยขอดินนำลุงอยู่นี้เพิ่นให้
โดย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 
ตกแรงไว้ออกพรรษา
โอ้อยู่นี่บ่
นี่แหละนี่คนละภาคหัวนี่
อ๋อนี่ โอ้เขตดินบ่นี่
แม่น แล้วเพิ่นสิให้
แบบเป็นล็อกเนาะล็อกเข้าไปนี่เนาะอ๋อตัวหน้าทางเข้ามานี่เนาะ
ล็อกไปล็อกมันเลย ให้เพิ่นให้ก็แค่นั้นบุญเนาะพอได้ปลูกเรือนอยู่
โดยโดยอันนี้เฮาก็บ่ขอก้าวก่ายพี่น้องเอ้ยมันเป็นเรื่องส่วนตัวของครอบครัวเพิ่นเนาะของพ่อของแม่เพิ่นอันนี้ก็ดีเฮาก็บ่ขอก้าวก่าย
แม่น
บ่ขอเว้าถึงตัวนี้ก็ดีเนาะบ่ขอเว้าออกชื่อดอก <laughs> เนาะเดี๋ยวมันสิกระทบกระทั่งเพิ่นเออเป็นแนวนั้นแหละเนาะ
แม่น
ครอบครัวชีวิตเพิ่นก็ดี มีดิน พ่อแม่มีดินแต่ว่าปันให้แต่น้องบัดอ้ายบัดยังบ่ได้ปันให้
แม่นั่นแหละไปไปให้มีแต่แต่ดินเนาะ
เออคิดเอาซะนั่นแหละพี่น้องเออบ่เว้าหลายเฮาก็ดี เนาะเออจังได๋ก็สู้ๆเด้อเจ้าก็เด้อ
โดยโดย
สู้ๆหั่นแหละ
ใจละลาย
สู้แล้วก็ ก็ก็เป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้สู้ๆกับ อะไรเป็นที่พึ่งของลูกเพิ่นเนาะคิดเห็นหน้าลูกไว้สู้ไปนำกัน
ผมแข็งนี่บ่รอดได้เลี้ยงลูกน้อย
แม่น
ร้อยละสิบก็มี
แม่นแม่น มันก็ ผู้ชายคนหนึ่งที่ว่าเลี้ยงลูกพี่น้องเอ้ยมันก็ มันก็สิลำบากเนี่ยได้เฮาว่าเนาะเออลำบากเนี่ยได้แบบว่า
ถามผู้หญิงเขายังสมควร
อยู่กันสองคนนะนะ
แต่ผู้หญิงเลี้ยงมีลูกมีครอบครัวคบกันยังสมควรแล้ว
แม่นแม่น
เลี้ยงลูกน้อยนะ
อยู่กันสองคนมันก็ จักสิเฮ็ดหยังทำหยังจักสิหาหยังกินหยังพี่น้องเอ้ยเนาะ
เออ เออ
คันบ่มีอีหลีน่ะครับ แบบแนวใดมันสักหน้าบ่ถึงหลังสักหลังบ่ถึงหน้านี่นี่นะ
มันเข้าใจไปทางที่มันลูกไง
แม่น
จะว่า
แม่นแม่น
เนาะ
คันแบบว่า
แต่บ่อดนี่
เฮามีแน่น่ะเนาะเออมันก็สิบ่ยากเฮาได้แบบว่าเลี้ยงลูก
แนวมันนะ
อันนี้บัด จักอยากไปหาอยู่หากินแบบเงินคำกำแก้วก็บ่มีแน่นี่มันก็ มันหลายปัญหาหลายประเด็นพี่น้องเอ้ยคันไผบ่เจอกับตัวเองก็บ่ฮู้ดอกเนาะต้องได้เจอกับเจ้าของว่า
โอ้
ชีวิตที่ว่า คนผู้หนึงว่าซั่นซะผู้ชายผู้หนึงที่ว่าเลี้ยงลูกผู้เดียวเนาะแล้วก็ครอบครัวก็ลำบากแน่นะมันสิเป็นอย่างไรคิดเอาเท่านั้นแหละพี่น้องเอ้ย
สุดๆเลยลำบากไปถามเลย
เนาะ สุดๆมันสิเย็นก่อนแล้วอันนี้ก็ได้บ่ได้โฆษณาให้เด้อพี่น้องเด้ออันนี้ก็ได้บ่มีส่วนได้ส่วนเสียหยังนำเอ็มร้อย
ใจเข้าใจ
เนาะคือซื้อน้ำมาสู่เพิ่นกิน ได้สัมภาษณ์พ่อเพิ่นแล้วก็สิไป ถ่ายลูกสาวเพิ่นพี่น้องเอ้ยไปเบิ่งความ ตาหักตาแพงของลูกสาวเพิ่นนั่นแหละเนาะจักปีแล้วก็
ห้าปีเขาหกปีแต่ว่าเดือนหนึ่งก็ได้หกปี
เอาไปเข้าโรงเรียนแล้ว
ปีกายเขาอนุบาลว่าปีนี้อยู่เขาปหนึ่งเป็นสี่ฮักปหนึ่ง
อยู่ในบ้านนี่บ่
นี่หลังหลังหลังเฮือนเป็นบ่ฮอดร้อย
โรงเรียนอยู่นี่บ่เดี๋ยวนี้
อยู่นี่แหละนี่
โอ้ใครอยู่เสาโรงเรียนเด้อ
ย่างไปใกล้ๆบริการ
คอยว่าโรงเรียนอยู่ทางเทิงบ้านผู้บ่แม่นเนาะ
บ่ตะกี้อยู่ในบ้านใหญ่พุ่น
โอ้เขาเจ้าย้ายลงมาพี่
บัดนี้เพิ่นย้ายมาอยู่นี้ มันแคบ
อ๋อ <coughs> ที่ว่า คือว่าสิซื้อที่ซื้อทางนะได้แล้วบ่
บ่ได้ซื้อได้บ่มีเงิน
ยังบ่
บ่ได้ขอเพิ่นอยู่นี่
โดยโดย
พูดของแม่เด้
ฮัก ฮักบ่ทันได้เว้าเรื่องราคงราคากันเนาะ
บ่ได้เว้าเรื่องค่าบ่ซื้อแล้วเนาะพูดแม่เด้
อยู่นี่เนาะ อ๋อ
หากไอ้น้องบ่ให้
อ๋อ
แต่สิขอเพิ่นเบิ่งเพิ่นสิให้
พูดแม่ โดยโดยโดยแบบว่า
บ่ให้ก็สิเว้าพิจารณากันใหม่หั้นแหละ
เอาเป็นเอาง่ายๆซะเป็นมูลของแม่เนาะ
หมู่ของแม่
แล้วว่า แม่เพิ่นเสียบัดนี้พี่น้องเอ้ยมันก็สิ
ลูกต้องได้พูดแม่นบ่
เอ้อ โดยโดยมันก็สิแบบว่า ยังมีปัญหานำหลังหั้นนะเนาะเอาง่ายๆซะ
แนวมัน
แบบว่าเอ้ยน้องเพิ่นก็ บ่อยากให้ประมาณนี้นะนะแบบว่า
ป้า ป้าลุงอะไรอย่างเงี้ย
โดยโดยหลายคู่หลายคนมันก็ บ่คือกันพี่น้องเอ้ยเนาะจิตใจคนก็บ่คือกันนั่นแหละเออ
ผู้มีแม่อย่างนี้เนาะ
โดยโดยเฮาบ่ว่าออกสื่อดีกว่ามันสิ กระทบกระทั่งเฮา <laughs> เพราะเฮาก็เจอมาหลายพี่น้องเอ้ยของแบบนี้เฮาเจอมาหลายคือกันอ่า ตอนยัง ตอนยังดีมีชีวิตอยู่ก็แบบนึงพอบ่เห็นหน้าเห็นตากันแหละก็แบบนึงก็ได้มันเป็นแนวนั้นพี่น้องเอ้ย
เออแนวมันนะ
อ่า อืมโอเคพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวสิไปถ่ายเบิ่งบอนอยู่บนเศร้าเพิ่นเนาะบัดนี้เนาะอืมขอบมกขอบใจหลายๆเด้อที่มานั่งเว้านั่งดมกับข่อยเด้อก็ขอให้มี
เออ ตามสบายนะ ได้ได้ได้เนี่ย
ขอให้มีผู้รักผู้ใหญ่ที่ว่าช่วยเหลือแล้วก็อุปถัมภ์ค้ำสู้เข้ามาเนาะ
อืม
คิดเห็นความดีความลำบากของเจ้าหั่นละ
ใจละลาย โอ้ลำบากเลี้ยงลูกเลย
เนาะ <coughs> ลำบาก
เขาเพิ่นว่าเลี้ยงลูกลูกให้ให้นำแม่ของเพิ่นเป็นว่าเพิ่นโลด
แม่น
ลูกนอนในอู่นี่
ได้ เอาได้ไปหาเงินหาคำอยู่บ่แต่ละมื้อแต่ละวัน
ช่วงนี้บ่ได้ไปช่วงนี้บ่มีผู้เอาลูกให้เขามานอนอยู่หน้าน้อง
โดยโดยปกติคันคันจะไปนี่ ฝากลูกไว้กับน้องแม่นบ่
ไปกับน้องจังซี้เสือเอาไปนำไปอยู่เป็น
พ่อก็นอนอยู่หน้าบ่เดี๋ยวนี้
พอไปเลี้ยงงัว
ไปเลี้ยงงัว
เราไปแบกไม้ไปเอาไปนำแล้วปุ๊แบกไม้ลงงานปุ๋ยป่ะ
โอ้เอาไปนำเนาะ
เอาไปนำลูกใหญ่ทำนี่เอาไปนำตะกี้บ่ได้เอาไปยังน้อยเด้
โอ้แม่นๆอื
อย่างได้
ม
เอาไปหาป้านั่นน้ำหันนั่นนี่ก็ได้
โดย
อยู่นำกัน น้อยป้าบ่ได้มันยังใครใหญ่
โอ้
สี่ปีห้าปีแล้วเลี้ยงมา
<coughs> สี่ปีห้าปีแล้วเนาะเพราะว่า
ป้า
แม่แม่โทรมาหาอยู่บ่
บ่จักเขาบ่โทรบ่โทรกันบ่ฮู้เลย
อ๋อ
บ่ได้ฮู้บ่ได้ลงบ่ได้เกี่ยวกันเลย
บ่ฮู้เนาะเนื้อว่ายันว่าแม่โทรมาหาลูกหาหยังแบบว่า
มิดจีรีเลยนะแบบว่าจัก
ตั้งแต่มื้อไปเลย
ใช้มือไปจักอยู่ไสมา
จักเป็นจักยัง
บ่จักเลย
โดยโดยโดย
บ่ได้ถามถึงเลย
อืม ครับดีพี่น้องเว้ยโอ้ พอหอมปากหอมคอเนาะพี่น้องเนาะได้ฟังเรื่องเล่านํเพิ่นแล้วก็ เป็นหน้าหดหู่อยู่พี่น้องเอ้ยเนาะอย่าเฮียนเฮ็ดเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดก็ดี <laughs> เนาะหลายคู่หลายคนอย่าเฮียนเฮ็ด <laughs> อย่าเฮียนเฮ็ดแบบนี้พี่น้องเอ้ยมันบ่ดีเนาะ มีหยังกะให้เว้ากันตรงๆปรึกษากันดีๆ คันสิไปสิมาทางใดก็ดีเนาะ แบบ สิไปดื้อๆสิมาดื้อๆมันก็บ่แม่นพี่น้องเอ้ยเนาะอันนี้ก็ดี ฝากไว้หลายผู้หลายคนก็ดี เนาะไปเบิ่งบัดนี้เฮือนซานลานแป้นเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะว่าเพิ่น
โอ้ ตามสบายเลย
เพิ่นอยู่จังใดเฮือนซานลานแป้งเพิ่นหลังใหญ่หลังน้อยเฮาได้ไปเบิ่งไปชมนำกันพี่น้องเนาะ นี่แหละเฮือนเพิ่นครับพี่น้องเอ้ยเนาะหลังจากที่สัมภาษณ์เพิ่นแล้วก็มาถ่ายเฮือนเพิ่นให้เบิ่ง เนาะเฮือนพ่อน้องสายไหมแหละหรือว่าบ่าวจอยว่าซั่นซะพี่น้องเอ้ย บ่าวจอยเมียประเมียถิ้ม โอเคเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดเข้ามาเบิ่งมาชมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อพี่น้องเด้อเนาะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าเด้อไปแล้วสำบายดีสำบายดี